สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม มือนีผ้าท่านผู้ชมครับ เดินทางมาบ้านสีม่วงนะครับ เดินทางมาบ้านมาดาม นะครับใกล้แล้วนะครับผมโค้งสุดท้าย มาดามเพิ่นว่าฝันแล้วท่านผู้ชมนะครับ มาหามาดามเพิ่นตองวดแล้ว เพื่อนมาดามให้มาแล้ว นะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้นะครับเดินทางมาหามาดาม อ่า มาให้ย่ำนะครับผม ว่าเพื่อนเพิ่น ย่ำตัวใดมาเห็นมาดามบอกว่ามีเพิ่มมาให้อีกหนึ่งคู่ นะครับแล้วก็มาดามว่าฝันแล้วท่านผู้ชมนะครับ อ่า บ้านสีม่วงท่านผู้ชม ดอกไม้ก็เป็นสีม่วง <laughs> เอานะครับ คือเป็นสีเงียบๆแล้วเมื่อนี่ อ่า ไปทางไหนกันมัดนะครับ อ่า คืออยู่ในบ้านบ่ ซุงอยู่ในบ้านบ่มาดาม ครับ บริเวณบ้านเพิ่นด้านหน้าก็กว้างท่านผู้ชม ด้านหลังเพิ่นก็เป็นบ่อปลา นะครับเมื่อนั้นก็มากินพอดีเมื่อนั้นมาตอนเที่ยงได้มากินปลาเผากับส้มตำ มื้อนี้มาบ่ายแล้ว มื้อนี้มาช่วงบ่าย นะบ่ายสองบ่ายสามแล้วท่านผู้ชมอืม คือเป็นสีเงียบๆสนัก
เอาพากันอบผิว
<laughs> พากันอบผิวตี
สวัสดีค่ะว่าเฒ่าสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ได้มาแล้ว
อ่า
อันเพิ่นส่งให้มื้อนั่นล่ะ
เพิ่นส่งมาให้อีกบ่หรือจังไดเพื่อนมาดาม
จ้ะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวเดียว
อ่า ตัวหนึ่งตัวเดียว
จ้ะ กับมื้อวานนี่ก็ฝันอยู่เที่ยเดียวละ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะแม่หมูสวัสดีค่ะ
คือเห็นส่งไปบ่ฝันแล้ว
จ้ะ
ฝันเมื่อใด
ฝันมื้อวานนี่
ฝันเมื่อวาน
อืมมื้อเช้าตีสี่ตีหยังนี่ล่ะมื้อวานนี่
เมื่อวาน
อืมมื้อเช้านี่แหมมื้อเช้าวานนี่ล่ะเออ
อืมฝันแล้วเอาฝันว่าจังใด
จ้ะ ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกไหมบ่าวเฒ่า
ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงก
มีแต่ดอกจุ่มๆเหลืองๆงาม
เออ
เก็บเอาน่ะ
ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงก
เออเก็บเอาเก็บเอาเห็ดละโงกเหลืองแหมเป็นจูมได้เป็นจูมมันดิ
มีแต่ดอกตุ่มๆบ่ โอ
เออด้อกจุ่มๆมัน
อืม
มันดีอยู่บ่
เก็บเห็ดละโงก
เออ
มีแต่ดอกเป็นจุ่มได้หลายบ่หลายในความฝันน่ะ
แม่นเหลืองเออเฮอเลย ก็ประมาณจักบ่หลายดอกดอกประมาณแปดเก้าดอกนี่ล่ะ
เอาคือได้หน่อยสิล่ะ
เออ <laughs> ได้หน่อยต้องงบหน่อยเนาะกระเจียวหน่อยตัว
เออ
งบหน่อยเนาะงวดนี้เนาะ
เออ อืม
กระเจียวหน่อยตัว
โอ้มันนี่คือมาในไร่
เอา
ไร่ดอก
ไล่ดอกไล่ดอก ไล่ดอกอันนี้อันสิตีเป็นตัวไหนเราค่อยเก็บก่อนก็ตีเป็นศูนย์เด้บ่าวเฒ่า
เออไร่ดอกท่านผู้ชม เอาเก็บก็จะตีเป็นศูนย์อืม
มันเป็นจูมแหม เอาเฮ็ดมันดอกกลมๆจุ่มๆเป็นไข่แหมข้อยก็ตีเป็นศูนย์ข่อยเก็บข่อยก็ตีเป็นสี่
เออ อืม
ตีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้ว
เอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ตรงกับไอ้
อ่ากับนี่เด้หมู่ให้มาอยู่
ไอ้ กับ อ่าเพื่อนให้มา
โอ้
เนาะชุดแรกเนาะ
จ้า
ชุดแรกเพื่อนให้มาเพื่อนให้เด่น
อืม
เด่นเด่นตัวใดก่อนเพื่อนให้มา
อ่าเก้าสามจ้ะ
เพื่อนให้เด่นเก้ากับสามบ่
เก้ากับสาม
เออ
จ้ะ
วงให้วงกลมให้เม็ดเดียวตัวใดก็
เก้าสาม
เก้าสามท่านผู้ชม
แล้วก็ให้มาอีก
อืม
ตัวเดียว
ให้มาอีกตัวเดียว
จ้ะศูนย์สาม
เราบ่ได้ถามเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นให้เน้นเพิ่นเน้นคักๆตัวใด
เพิ่นเน้นน่ะเก้าสามนี่แหละ
ยังเน้นเก้าสามตัวเก่า
อืมเน้นเก้าสามแต่ว่านี่ให้มาศูนย์สาม
อ่าท่านผู้ชม อืมนี่ท่านผู้ชม
ตัวที่ห้า
เอาเดี๋ยวมามาดามจะไปผมนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้เพิ่นเพิ่มตัวใดมาอีกตัวหนึ่งก็
ศูนย์สาม
ศูนย์สามท่านผู้ชม
จ้ะศูนย์สาม
อ่าเพิ่นเพิ่มมาศูนย์สามอีกตัวหนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์สาม
แต่ว่าบ่เป็นตัวเน้นมันบ่
บ่เน้นน่ะเก้าสาม
เน้นเก้าสามคือเก่า
จ้ะ
เพิ่นเพิ่มศูนย์สามมา
ศูนย์สามตัวเดียว
อ่าท่านผู้ชม
จ้ะ
ตาเน้นตัวนี้
แม่น
ร่องคือเก่า
แม่นจ้ะ
มาดามฝันว่าได้เก็บเห็ดคิดว่า
เก็บเห็ด
เห็ดเป็นศูนย์
แม่นเห็ดเห็ดนี่เป็นซูมแล้วมันจูมจูมกลมกลมแม่นบ่มีบานจักดอกเลยมีแต่จูมจูมกลมกลม
อืม ครับ
จะไข่มัน
เออมีแต่ดอกเหลืองๆมุยุมิยีออกแม่แม่หมู
ค่ะ
ถ้า
อัน
อืม
ฝัน
พี่ก็เป็นคนไปเก็บพี่ก็เลยตีพี่เป็นสี่อะนะ อันอัน
ฝันว่าได้ส่วนมากเก็บเห็ดจะเป็นเจ็ดเก้านะเก็บเห็ดอืม
บ่ จักแล้วข่อย
อืม
ตีเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม ถ้าเก็บเห็ด
มักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่
บ่แล้วถ้าพูดถึงถ้าตีว่าถ้าตี
เด้ เด้
ถ้าตีฝันอืม
อืม แต่ว่าคันข่อยฝันว่าได้เก็บเห็ดนี่ข่อยก็
อืม
สิได้อยู่เด้บ่าวเฒ่าคืองวดน่ะข่อยฝันว่าเก็บเห็ดละโงกคือกันข่อยก็ได้อยู่เด้
อืม อืม
อืม
อืม
งวดเพราะว่าสิบ่นี่หลายดอกงวดนี้ก็สิได้น้อยๆอันล่ะ
อืม ตามักตัวใดงวดนี่มักตัวใดงวดเนี่ย
ก็มักศูนย์สี่ตัวเดียว
มักศูนย์สี่มักตัวนี้
แม่นมักตัวนี้
อันนี้เพื่อนมาดามท่านผู้ชมเพิ่นเด่นเพิ่นเด่นให้
เพื่อนให้มา
ให้มากงวดนี้นะครับ
อืม
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม เด่นเก่าร่องสาม
แต่ว่าคันสิมักร่องก็สิมักตัวนี้
เพิ่นให้มาคือเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สี่สี่สามที่ให้มาตรงงวด
จ้ะจ้ะ
สี่คูเพิ่นเน้นเม็ดเดียวคือเก้าสาม
จ้ะ จ้ะ
และโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาเพิ่มคือศูนย์สาม
ศูนย์สาม
และท่านผู้ชมอันนี้ให้มาเพิ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อศูนย์สามให้มาเพิ่ม
จ้ะ
หาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆคือเก้าสาม
แม่น
สี่คู่ที่ให้มาต่องวดคือเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สี่สี่สามเพิ่นเน้นมาให้เก้าสามตัวร่องคือเก้าสี่
จ้ะ
เออเน้นเก้า
แม่น
อืม
อืม
ฟันดิฟันที่ตี
อันฟันน่ะข้อยก็ตีเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ล่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
แม่น แต่ว่าอันมักร่องเขาก็มักศูนย์สาม
อืม ก็คืออยู่ในนี่
อันร่องก็ศูนย์สามแม่นอยู่ในนี่
อืม
เราบ่ต้องเขียนใหม่ดอกมันอยู่ในนี่
เอาถ้าถ้าที่จริงถ้าฟันได้เก็บเห็ดละโงกนี่เป็นเจ็ดเก้าที่มาดามอืมมือหามือเก็บเห็ด
นั่นล่ะ บ่ หรือเจ้าสิเอาลงคู่หนึ่งบ่เจ็ดเก้าบ่
มือฮะไอ้มาดามมาดามเป็นผู้ฝันนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่านี่บ่าวเฒ่า
เออ
อันนี้ตีซื้อ
อืม
นะครับถ้ามาดามเพิ่นมั่นใจในนี่ก็บ่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม
อืมอืม นั่นแหละ
แต่ว่าถ้าว่าฝันได้เก็บเห็ดนี่เป็นเจ็ดเก้ามือเก็บมือนี่เป็นห้า
บ่ อืม
ถ้าบ่าวเฒ่าตีบ่าวเฒ่าจะตีเป็นห้าเจ็ดเก้าท่านผู้ชม
บ่
อืมตีใส่เลขกับของเลยล่ะ
อืมข่อยเป็นคนเก็บนะว่า
เออ
สี่อะนะ
เออ
เออเห็นมันจุ่มๆกลมๆข่อยก็เลยว่าศูนย์จังซี่นะ
เออ เลยมักสี่ศูนย์
เออข่อยก็เลยว่าเออสี่ศูนย์ตัวเดียวนี่ล่ะอืม
อืม สี่ศูนย์ตัวเดียวมาดามมักสี่ศูนย์ตัวเดียว
แม่น จ้ะ
อืม
สี่ศูนย์ตัวเดียวโคโล
อืม
เออแต่ว่าร่องกับศูนย์สามนี่ล่ะ
คือมักในนี่
จ้ะ
เออเอาท่านผู้ชมมาดามฝันฝันอยู่ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกมาดามว่ามีแต่ดอกจุ่มๆมาดามเลยว่า
นี่ล่ะ อืม
มันมันดอกจุ่มๆตีหรือตีเป็นกลม
แม่น
ศูนย์มาดามผู้หญิงน้ำสี่ศูนย์สี่
จ้ะ
อ่ามือเก็บจะบ่เป็นศูนย์ห้าบ่ละมาดาม ตัวร่องคือศูนย์สามเออ
จักแล้ว จักแล้วบ่รู้
มักศูนย์สี่
เออ
ฝันมาดามมักศูนย์สี่
แม่นตัวเดียว
อื มตัวเดียวอืม
เอาเก็บ
อืม
ศูนย์
เออ
ศูนย์ยังศูนย์สี่ดอนตัว
อืม
ตีเป็นศูนย์สี่ดอนตัว
ค่ะ
อืม
เจ้าสิตีเป็นศูนย์ห้าบ่
ตะกี้อั่นแม่หมูเคยฝันว่าไปเก็บเห็ดนั่นล่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นตีให้มัน
มันออกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่
เก็บออกเจ็ดเก้าแม่นค่ะ
ออกเจ็ดเก้าแมน
อ่า
อืม
ก็บ่ลงลงสักตัวซั่นน่ะ
เอาเดี๋ยว
สิลงอยู่บ่เออตัวเดียว
เดี๋ยวเบ้าเท่าตีให้ท่านผู้ชมถ้ามาดามมาดามฝันเบ้าเท่าตีให้เดี๋ยวเขียนมาดามฝัน
อืม อืม อืม
อ่าเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
บ่ลงนำกันแม่นบ่
นะครับ
หลาย
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับ
เอาแขนๆเลยเนาะ
มันหลายตัวเออ
อ่า มาดามฝันมาดามว่ามักสี่สิบบ่าวเฒ่าเลยเขียนแยกให้
เออ จ้ะ
อ่าอันนี้เพิ่นมักเพิ่นตีเป็นสี่สิบ
อ่า
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเคยตีความฝันแม่หมูเพิ่นฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงก
อืม
จ้ะ
อืม
แม่หมูว่าเจ็ดหา
บ่
บ่าวเฒ่าเลยว่าถ้าเก็บเห็ดละโงกมันเป็นมันออกมันเป็นเจ็ดเก้า
อืมอืม
มือ มือเป็นหาอันนี้บ่าวเฒ่าตีเด้อท่านผู้ชมเด้ออย่าว่าบ่าวเฒ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
อันนี้ตีให้มาดามคือหาเจ็ดเก้าแล้วแต่ผู้มัก
อืม
บ่มักก็บ่เป็นหยังมาบ่าวเฒ่าตีให้หาเจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าแต่ว่ามาดามที่เพิ่นมักเพิ่นตีเป็นสี่สิบ
อืม อืม
อ่ากับ สามสิบตัวร่องเป็นตัวมักเพิ่น
จ้ะ
อ่าเพราะว่าตรงกับเลขเพื่อนมาดามให้มา
อืม
นับตรงกันศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์
จ้ะ
เออ นะครับผู้ใดมักเพื่อนมาดามให้มากอะนี่ครับเพิ่นเพิ่มมาศูนย์สาม
คือมื้อวันพระนั่นล่ะไหว้พระแล้วแม่นบ่ก็สิฝันช่วงตีสามตีสี่จั่งซี้นะ
อืม อืม อืม
อ่า ฝันอยู่ซื่อก็ฝันนี่บ่ได้ขอบ่ได้หยังอ่า
คัน ขอนสิแจ้งพอดีเลยเนาะ
เออแล้วเราตีสี่ตีหยังนี่ล่ะสิฝัน
อืม
ค่ะ
ฝันได้ไปเก็บเห็ดละโงก
เออฝันว่าได้เก็บเห็ดระโงก
มีแต่ดอกจุ่มๆอ่า
มีแต่เหลืองๆจุ่มๆไข่ๆว่าซั่น
อืม
เออบ่มีดอกบานจักดอก
อืม
หั้งบ่หลายดอกเจ็ดแปดดอกนี่ล่ะ
อืม
เออก็เลยเก็บเอาซะมันก็สิได้ส่ำนั้นตั่วก็สิได้น้อยๆส่ำนั้นล่ะ
อืมก็จะได้บ่หลาย อ่า
เออ มันงบน้อยเดะ
พัน พันมักพันมักก็เลยตีใส่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์
แม่นเออเพราะว่ามันเป็นจุ่มๆเป็นกลมๆนะเป็นไข่
อ่า อ่า
เอาข้อยเลยตีเป็นศูนย์
อืม
ข้อยไปเก็บข้อยก็ตีเป็นสี่จั่งซี้นะ
อ่า
อ่านั่นล่ะเขาเลยมักตัวเดียวสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม สี่ศูนย์
อืม
อ่าเอาท่านผู้ชมผู้ใดมักเลขฝันมาดาม
จ้ะ
นะครับบ่าวเฒ่าตีให้คือถ้าฝันเคยแม่หมูเคยฝันมาได้เก็บเห็ดละโงกแหละแม่หมูมักตีเป็นเจ็ดหาบ่าวเฒ่า
อืม
แม่นค่ะ
ตีให้เจ็ดเก้า
อืมอืมอืม
งวดนั้นมันออกเจ็ดเก้าเด้
ออกเจ็ดเก้า
อืมอืมอืมจ้ะลองเบิ่ง
อ่าบ่าวเฒ่าใส่สามตัวคือมือเป็นหามือมาดามนะ
อืมอืมอืม
คนเก็บเห็ดนะหาเจ็ดเก้าอันนี้บ่าวเฒ่าตีให้คือซื้อได้ท่านผู้ชมเด้อแต่ว่ามาดามเพิ่นมักตัวนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
จ้ะ
สามศูนย์ศูนย์สามคือตัวนี้ตัวเพิ่นมัก
อืม
นะครับความฝันมาดามมาดามฝันนะครับ
จ้ะ อืม ฝันเที่ยเดียวนี่ล่ะงวดนี้
อ่า
ซุเที่ยน่ะสามรอบสี่รอบ
แต่ละงวดสามรอบสี่รอบ
แม่นงวดนี้รอบเดียวโคโล
อืม งวดนี้จะเป็นยังไงมีเขามีหลุดนะมาดามเนาะ
เออ แม่นว่าหันบ่เข้าเนาะ
อ่านะครับฝันมีเขามีหลุดอ่า
ฝันว่าหันบ่เข้าอืม
หาผู้มักบ่มักกะ เบิ่งไว้จะเป็นจังได
จ้ะเบิ่งเออเพราะว่าบ่หันมันมันบ่เข้าได้บ่หันอืม
เอ่อจะเข้าบ่ อืม เลขเพื่อนมาดามกะเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
เบิ่งดูงวดนี้สิเป็นจั่งใด
อ่างวดนี้จะเป็นจังไดมีเขามีหลุดคือกันท่านผู้ชมถ้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชมเป็นแนวทาง นะครับอืมเพื่อนมาดามให้มาต่องวดคือ เก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สี่สี่สาม เน้นที่ เก้าสาม รอง เก้าสี่ โค้งสุดท้ายให้มาเพิ่ม ศูนย์สาม
จ้ะ
ก็ตรงกับเลขมักมาดามคือ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ กับ ศูนย์สามสามศูนย์
จ้ะ
เอ่อความฝันมันตีใส่ซ้ำนี่
จ้ะ
เออ
ดีส่ำนั้นล่ะอย่าเอาหลายเถาะ
ใครแน่มือนี่
<laughs> มื้อนี้ไคแหน่บ่บ่หนาวเมื่อคืนนี้เบิ่งหมอลำบ่เฒ่า
บ่หนาวนอกอุ่นขึ้นมาเอออุ้ย เอออู
มา
้
มาตีหนึ่งครึ่งพุ่นเดะนั่น
อ๋อไปเบิ่ง
มาทีหลังพุ่นเดะนั่น
เออ
ข่อยมาก่อนห้าทุ่มครึ่ง
อืมนึกว่าฝันเมื่อคืนมันฝันขึ้นก่อน
เออ บ่ฝันคืนก่อนมื้อข่อยไหว้พระแล้วนะ
อ๋อ อืมขึ้นวันพระบ่
มื้อวันพระน่ะเออข้อยมาฝันรถตีสามตีสี่นี่ล่ะ
อืม อืม
อ่า
อืม
<laughs> เราม่วนเรามันเรา
มวนบ่
จ้ะ
เออ
เออ
หมอลำซิ่ง
เออ
จ้ะ
บนงานแขกเขา
เออ
อยู่ในบ้านอยู่กลาง
อืม
เออ
บ้านพุ่นล่ะ
จ้ะ
เออหนาวไว้อยู่
อืม
<laughs>
เอามักตัวไหนย้ำ เอฟ ซี มักตัวไหนมาดาม
อ่าสี่ศูนย์ตัวเดียว
อ่าตัวร่องตัวไหนของมาดามมักตัวร่อง
อันอันนั้นสามศูนย์นั่นล่ะ
มักสี่ศูนย์กับสามศูนย์เน้นตัวเดียวคือสี่ศูนย์
จ้ะ เน้นเน้นตัวเดียวคือสี่ศูนย์นี่ล่ะ
หา ท่านผู้ชมนะครับผู้ใดมักความฝันมาดามมาดาม
จ้ะ
อ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามศูนย์ศูนย์สามถ้าเบ้าเถาเบ้าเถาตีให้คือหาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะครับแล้วเพื่อนมาดามเก้าสามเก้าสี่นะครับศูนย์สี่สี่สามแล้วก็สามศูนย์เพิ่นเน้นเก้าสามร่อง เก้าสี่
อืม
อ่า เอานะครับขอบขอบคุณมาดาม
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ให้โช
ะ
ค่ะแม่หมูบ่าวเฒ่า
คให้มาน
ค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ